สวัสดีค่ะ วันแรงงานแห่งชาติปีนี้นะคะ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ หนึ่ง พฤษภาคมนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ซึ่งก็จะหยุดชดเชยให้ในวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคมนะคะ ราชการถือว่าวันนี้ไม่ได้เป็นวันหยุดค่ะ แต่สำหรับธนาคารถือว่าเป็นวันหยุดทำการนะคะ ประวัติความเป็นมาโดยย่อค่ะ ในสมัยก่อนนะคะ ประเทศในแถบยุโรปนะคะ ก็จะถือว่าเป็นวันเริ่มต้นนะคะ ฤดูใหม่ในการทำเกษตรกรรมค่ะ จึงได้มีการจัดให้มีการเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ทำการบวงสรวงนะคะ เพื่อขอให้เทพเจ้าช่วยดลบันดาลให้ปลูกพืชได้ผลดีค่ะ ต่อมานะคะ มีความเจริญนะคะ ก็เริ่มมีอุตสาหกรรมเข้ามานะคะ ในประเทศอุตสาหกรรมหลายๆแห่งค่ะ ก็ถือว่าวันที่หนึ่งนะคะ ก็เริ่มเป็นวันหยุดตามประเพณีนะคะ โดยมีวัตถุประสงค์นะคะ ให้คนทำงานเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงานที่ได้ทำประโยชน์ต่างๆต่อเศรษฐกิจของประเทศค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันแรงงานนะคะ ผู้ใช้แรงงานโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวันพักผ่อนนะคะ แต่สำหรับหน่วยงานหรือองค์กรนะคะ ก็อาจจะมีการจัดกิจกรรมเพื่อทำบุญตักบาตรหรือจัดนิทรรศการเป็นต้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ